ครับไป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 
อย่าแตกมองอย่าแตกมอง
ตายหนึ่งเอ้ยยายเขาชุบยายเขาชุบยายเขาชุบ
โอ้
ไหว
ยังครับยัง
พี่ขุนตาย
เยอะมากตรงไหน
ตามหลังเยอะมากตอนเนี้ย
เฮ้ยขอโทษครับเออ
อืม
ใส่เสื้อชุบเพื่อนใส่เสื้อชุบเพื่อนฮัลโหลใส่เสื้อชุบเพื่อน
แทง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 
ตายหนูเถอะโอเค
เออ
พี่แจ๊ค
มีคนชุบแล้วใช่ไหมโอเคเดี๋ยวแคปเส้นให้
หาชุบเพื่อนด้วย
เดี๋ยวชอนไม้สอง
มึงเอาสิ
เดี๋ยวชอน
มึงเอาสิ
ไปชุบเพื่อน
กูจะตายอีเหี้ยกูเลือดเหลือเจ็ดชุบเพื่อนครับมันมาตีกูอีกแล้ว อีหัวฟ้ามาตีกูเลยเละ
อุ้ย
นี่หลบหลบไม้กูหน่อย กูไม่มีตา เดี๋ยวชุบพี่ไทเกอร์
หนูรู้หนูรู้หนู
พี่เกอร์อ้าวเหี้ยพี่เกอร์หาย
ตู้แข็งวะ
อุ้ยหัวกูเกือบระเบิด
ชุบอยู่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  ครบไหนครบไหนครบ
โก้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 
ช่วยกูด้วย
กูอยู่นี่
มึงช่วยกูด้วย
มาแล้วมาแล้วมาสวยโก้สวยสวยสวยจุบเลยโก้จุบเลยจุบ
มีดมีดมีดไอ้ฟิล์ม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 
หวันมาแล้ว
พี่มาโต
ชุบเอกชุบเอก
อุ้ย
โก้มาแล้ว
โอ้
โก้มาแล้ว
ชุบ
เฮ้ยเกิดแล้ววิ่งเกิดแล้ววิ่งเกิดแล้ว โอ้โอ้เกิดแป๊บเดียว
แจ็คเขาถึกแต่ว่า
ชุบโง่อะชุบโง่
เกิดอีกรอบไหม
จริง
ยังยังยังไม่ตายตายยัง ยังไม่ตาย
สัตว์กูบอกอยู่เกิดอีกรอบด่ากูอีก
เอ้า
อ้าวเฮ้ย
ยาอ่อนปะ
เขายังไม่ตาย
อะไรอะ
ใครอะ
ด่ากูทำเหี้ยอะไรอะ
พี่บู
ไหวปะ
ตายแล้วตายแล้ว
กูก็อุ้มผิด
เฮ้ยคนนี้คนนี้
แม่ชูพี่บูสิมึงเดินพูดไปไหนล่ะ
เดี๋ยวอยู่อ้าว
เฮ้ยเอ้า
เวทคำพี่ไทเกอร์แม่ง
ชอบไอเบเลย